Really got no friends. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? Cause I know.
สวัสดีครับพบผม Arthur SPC ครับ วันนี้ผมจะมาทำมาม่าปูผัดพริกไทยดำบวกปลากระป๋องครับ นี่นะครับจะเป็นมาม่าที่ผมกินนะครับ มาม่าปูผัดพริกไทยดำ เดี๋ยวผมขอตัวไปต้มมาม่าก่อนนะครับ
ก็มาม่าผมเสร็จแล้วนะครับ มาเดี๋ยวต่อไปเรามาใส่เครื่องปรุงกัน เราก็จะใส่หมดเลยนะครับ กลิ่นพริกไทยค่อนข้างแรงครับเมื่อกี้แคปชิวไปรอบหนึ่งจากนั้นเราก็คนครับคนให้เข้ากัน
คนเสร็จแล้วนะครับทุกคน อ้อ เรายังมีพระเอกของเราปลากระป๋อง นี่เลยปลากระป๋องของเราพระเอกของเรา ก็ผมเลือกเป็นมัสมั่นทูน่านะครับ แต่ว่าตรงฝาอะไรค่อนข้างสกปรกผมขอเช็ดฝาก่อนนะครับ เพื่อความสะอาด นี่เลยครับรูปร่างของมัสมั่นทูน่า แต่ผมจะใส่แค่ครึ่งนึงนะครับ เพราะผมกินไม่หมดนี่นะครับ อ๋อ ผมใส่แค่นี้พอนะครับ หรือครึ่งกระป๋อง เก็บไว้นะครับ นี่ นี่ก็คือมาม่าปูผัดพริกไทยดำบวกปลากระป๋องมัสมั่นนะครับ เรามาคนคนก่อนนะครับ ซึ่งแบบนี้ผมก็เป็นครั้งแรกที่ผมเคยกินนะครับ เอามาม่าพวกนี้มาคลุกกับปลากระป๋องเป็นแบบแห้งนะครับ ผมก็ไม่เคยกินมาก่อน ก็ไม่รู้ว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลองกินมาม่าปูผัดพริกไทยดำบวกกับกระป๋องมัสมั่นไก่นะครับ ปลากระป๋องมัสมั่นไก่ครับ ดูดีว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับอืมผมรู้สึกว่ารสชาติมันเข้ากันมากครับ แต่ว่าผมรู้ว่ามาม่าค่อนข้างเค็มนะครับ เพราะว่าผมใส่ผง ผงพริกไทยดำทั้งสามห่อเลยครับ ก็รู้สึกเค็มๆเผ็ดๆหน่อยนะครับ ก็อร่อยดี ก็เดี๋ยวเราจะมาลองกินมันในมัสมั่นบ้างครับ มันนะครับมันนะมัสมั่นอร่อย อร่อยมากครับ ก็เดี๋ยวมาลองกินต่อนะครับ ผมรู้สึกว่าผมใส่ผงสามห่อ เยอะเกินไปครับ กลิ่นพริกไทยแรงเกินไปแต่ว่า พอรับได้ แต่ว่าถ้าผมแนะนำนะครับก็ ลดพริกไทยมาหน่อยก็ดีครับเพราะว่ามัน มันเผ็ดคอนิดนึงครับเพราะว่าแบบมีแต่พริกไทย เข้าข้างในครับ ก็ ถือว่าอร่อยครับ จริงๆผมว่าก็ แล้วแต่ รสชาติของคนนะครับ คือบางคนเขาชอบกินพริกไทยเยอะๆก็ได้ก็ เราสามารถแอดแอปกันเองได้ เราสามารถทำในสไตล์ที่เราชอบกิน แต่ว่าผมชอบแบบนี้มากกว่า แบบเป็น ใส่ผงแล้วก็มาคลุกกันแล้วก็ผสมกับปลากระป๋องนี่คือดีมากครับ ก็ ไปลองกันได้นะครับ ผมรู้สึกว่า ทุกอย่างมันเริ่มลงคอแล้วครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเอาน้ำก่อนนะครับ ก็ผมก็กินมาม่าแล้วก็ผมก็เอาน้ำนี้ มาช่วยดับพริกไทยของผมนะครับ ก็น้ำที่ผมกินนะครับจะเป็นลิปตันครับรสพีชผมซื้อมาที่เซ็นทรัลพระรามสองครับ ก็ผมไม่เคยกินเลย ก็ลิปตันรสชาติรสนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกินคู่กับ มาม่านะครับ ก็ เรามาชิมมาม่ากันต่อ แล้วค่อยมาชิม ชามะนาวรสพีชกันนะครับ นี่ครับ ก็ผมรู้สึกว่าแห้งมากครับเพราะว่า เหมือนแบบว่า ผงมันใส่เยอะมากแล้วแบบ เส้นผมวางไว้นานเส้นมันแข็ง มันเริ่มแห้งๆแล้ว แล้วก็เค็มมากด้วยครับ คือบางคำที่ผมกินก็คือสัมผัสเรื่องพริกไทยถึงความเป็นของพริกไทยนะครับ ผมชอบมาก แม้ว่ามันจะเผ็ดไปสำหรับผมนะผมโคตรชอบเลย โคตรอร่อย พอผมรู้สึกว่า เผ็ดคอนิดนึงครับ ผมจะมาลองกินลิปตันนี้นะครับ แต่ขอผมเคี้ยวให้หมดก่อน เรามาลองชิมกันนะครับ Cheers โอ้รส ลิปตันรสนี้คือค่อนข้าง อร่อยนะครับ คือลิปตันรสพีชลิปตันรสพีชเนี่ยครับมันไม่หวานเกินไปนะครับ กินไปแล้วรู้สึกมีความสดชื่นมากนะครับ ก็ ใครที่อยากลองนะครับผมแนะนำให้ ลองครับหรือไม่ก็ใครที่ชอบพีชนะครับลองซื้อมากินนะครับรับรองว่าสดชื่นแน่นอนครับเหมาะกับอากาศร้อนๆอบอ้าวขนาดแบบนี้นะครับ ก็ลองมากินกันต่อนะครับ อร่อยมากครับเรามาลองกินเนื้อของมัสมั่นนะทูน่า มาม่ากับทูน่ากินเข้าไปด้วยกันแล้วคือเข้ากันมากครับ มีความลงตัวนะครับเนื้อก็ไม่แบบ เค็มๆนะครับเส้นเค็มมากแต่ว่าเนื้อแบบ ข้างในมันไม่เค็มจืดๆนะครับ กินเข้าไปก็คือ balance ลงตัวเลยครับ ก็ผมเหลืออีกประมาณครึ่งนะครับ ผมเริ่มอิ่มแล้ว ผมคิดว่าผมคงกิน มาม่าปูพริกไทยดำไม่หมดนะครับเพราะว่าเยอะเกินครับ ก็ ตอนนี้ผมอิ่มมากแล้วครับ ก็เหลืออีกหน่อยผมคิดไม่ลงแล้วครับอิ่มมากครับ ก็ ใครที่อยากกินมาม่าปูพริกไทยดำนะครับก็ สามารถซื้อได้ที่ เซเว่นบิ๊กซีโลตัส ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยครับ ท็อปมาร์เก็ต ซื้อตามได้หมดเลยครับ กับสิ่งที่ผมพูดมา และใครที่อยากกินลิปตัน รสพีชนะครับก็ซื้อได้ที่ตามท็อปตาม ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเซเว่นโลตัสบิ๊กซีนะครับ ก็สามารถไปตามได้นะครับของพวกนี้ ก็ ถ้าทุกคนลองทำแล้วรสชาติเป็นยังไงมาแชร์ให้ผมฟังได้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับกิ้งๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Arthur SPC ครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย